ตอนที่ ยี่สิบหก ซ้ำ พาร์ทหนึ่ง ในตาเข้มเพ่งมองร่างบางเบื้องล่างอย่างพินิจ ร่องรอยบนผิวขาวผ่องทิ้งไว้ทำให้เขาต้องขมวดคิ้วแน่นย้ำถามมออีกครั้ง ไปเอากับใครมาฉันถามว่านายไปเอากับใครมาฮันกีวู ฮันกีวูพลันรู้สึกได้ถึงสภาวะคุกคามจนถึงที่สุดในตาแดงก่ำทั้งสั่นไหวและหนักอึ้งเพราะทั้งร่างกายและจิตใจในเวลานี้ของเขามันทั้งหนักอึ้งและอ่อนแรงในเวลาเดียวกันชายหนุ่มแหงนหน้าขึ้นมองเด็กหนุ่ม ที่กำลังคุกคามเขาทั้งกายใจเสียงสั่นเค้นออกมาจากก้นบึ้งอีกครั้ง มันเรื่องของฉันเกี่ยวอะไรกับนายด้วย นายมันบ้าไปแล้วโดยยูจินบ้าไปแล้ว ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้ ผมจะถามคุณเป็นครั้งสุดท้ายว่าคุณไปนอนกับใครมา โดยยูจินฉุดกระชากร่างบางไร้ซึ่งเรี่ยวแรงลุกขึ้นยืนเขาเขย่าร่างนั้นอยู่หลายครั้งเหมือนต้องการคำตอบที่ยากได้ยิน แต่ไม่รู้ทำไมเขาถึงลืมตัวแสดงท่าทีโกรธได้ถึงขนาดนี้แม้พยายามบอกกับตัวเองว่าอาการที่มีของเขาเกิดจากกลัวว่าอีกฝ่ายจะมีสัมพันธ์เกินเลยกับคนที่ขึ้นชื่อว่าเป็นพี่ชายของตนและเป็นสามีของซอยูนอาเพราะในค่ำคืนนั้นหลังจากที่ให้ลูกน้องของเขาเฝ้าจับตามองก็ได้รับรายงานว่า หลังจากที่ฮันแทโฮขึ้นคอนโดของฮันนากิวูไปเขาก็ไม่ออกมาอีกเลยจะออกมาอีกทีก็เช้าวันรุ่งขึ้นนั่นจึงสร้างความขุ่นใจให้กับโดยูจินอยู่ไม่น้อยอะ ยอเมื่อคิดว่าคนทั้งคู่กำลังสวมเขาให้กับซอยุนอาซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่มีทางให้มันเกิดขึ้นแน่นอนซอยุนอาไม่ควรได้รับการกระทำลับหลังเช่นนี้จากคนที่เขาไว้ใจและขึ้นชื่อว่าเป็นสามีและน้องสามี ร่างแกร่งฉุดกระชากร่างบังเข้าไปในห้องน้ำเขาใช้กำลังกับอีกอีกฝ่ายอย่างที่ไม่เคยทำกับใครมาก่อน ฮันกีวูที่โดยปกติก็ไม่ใช่คนที่ออกกำลังกายมากนักหุ่นของเขาออกดูจะบอบบางคล้ายผู้หญิงด้วยซ้ำไปแม้เขาพยายามสะบัดและดิ้นรนให้โดยูจินออกไปให้พ้นจากตัวแต่ก็ไม่สามารถต้านแรงของเด็กหนุ่มได้ ฮันกีวูถูกลากมาถึงห้องน้ำตรงหน้ากระจกโดยูจินออกแรงบีบปลายคางเขาจับหน้าให้หันไปมองยังกระจกตรงหน้า มองมองสีน้ำเสียงดุดันของเด็กหนุ่มเต็มไปด้วยอารมณ์คุกรุ่นบางอย่าง อื้อปล่อยปล่อย ฮันกีวูพยายามเบือนหน้าหนีไม่ทำตามคำสั่งเชิงบังคับของอีกฝ่าย แกรกโดยูจินปลดกระชากเสื้อคลุมตัวนอกออกและตามมาด้วย ฉีกกระชากเสื้อบังตัวในเด็กหนุ่มแทบจะรอปลดกระดุมนั้นออกไม่ไหวเขาฉีกเสื้ออีกชั้นของฮันกีวูออกอย่างไม่แยแสต่อความรู้สึกของเขาแม้แต่น้อย นายจะทำบ้าอะไรมันมากเกินไปแล้วนะ นายไปทำอะไรกับใครมาตอบฉันเสียงเข้มเหมือนไร้ซึ่งการควบคุมอีกต่อไปไม่รู้ทำไมน้ำเสียงนั้น จึงสร้างความหวาดกลัวให้กับฮันกีวูขึ้นมากกว่าทุกที มอง ทันทีที่เผยผิวเนียนออกร่องรอยดำแดงหลายจุดตามลำคอและแผลนอกเผยให้เห็นฮันกีวูในกลับสั่นไหวขึ้นมาอีกครั้งเขามองร่องรอยบนเรือนร่างของตนเองไม่คิดว่าร่องรอยนั้นจะชัดเจนยิ่งกว่าเก่าตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาร่องรอยนี้เกิดขึ้นมาตามเรือนร่างของเขาโดยไม่รู้ตัวและอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนไม่ใช่ว่าเขาไปทำเรื่องอย่างว่ากับใครมา เอาจริงๆหลังจากมีอะไรเป็นกับโดยูจินในคืนนั้นฮันกีวูก็ไม่มีอะไรกับใครอีกเลยและไม่ยอมให้ตัวเองเมามายจนไร้สติแบบนั้นอีกเลยเพราะเห็นผลที่ตามมาแล้วว่ามันย่อยยับขนาดไหน นิ่งทำไมล่ะพูดไม่ออกเลยละสิหลักฐานคาตาขนาดนี้ ร่างบางทำได้แค่นิ่งทั้งที่ใบหน้าเขานั้นร้อนเผามันเต็มไปด้วยความโกรธเคืองคนตรงหน้าและรังเกียจตัวเองที่ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า บอกสิว่านายไปเอากับใครมาจะเงียบทำไม โดยยูจินออกแรงบีบแก้มคู่นั้นจนเริ่มแดงก่ำเสียงที่เล็ดลอดออกมาจนฟังดูอู้อี นั่นมันเรื่องของฉันนายเกี่ยวอะไรด้วยถามหน่อยนายจะมายุ่งเกี่ยวอะไรกับฉันหนักหนาโดยยูจินปล่อยปล่อย หึกคิดว่าฉันจะพิศวาสคนอย่างนายเหรอฉันแค่อยากเตือนให้ร่านแต่พอดีไม่ใช่ว่าลูกใครผัวเขาก็จะเอาหมด หึเพีย คนร่างบางใช้แรงที่เหลือผลักดันตัวเองออกจากอุ้งมือปีศาจ มือเล็กเรียวฟาดลงบนใบหน้าของโดยูจินเข้าอย่างแรงถึงกับทำให้อีกฝ่ายชะงักค้างเพราะไม่เคยมีใครที่กล้าจะทำกับเขาอย่างนี้มาก่อน แต่เขาไม่คิดเลยหรือว่าคำพูดแบบนั้นมันออกจะทำร้ายคนฟังอยู่ไม่น้อย นายจะเกลียดจะว่าอะไรฉันก็ช่างเพราะสำหรับฉันนายก็เป็นเพียงเห็บเหาที่คอยตามติดไม่ได้มีค่าอะไรต่อชีวิตต่อของฉันแต่อย่าเอาฉันลงไปเล่นในวงจรรักแอบซ่อนของนายมัทุเรศได้ยินคำพูดนั้นโดยยูจินายกระตุกขึ้นอีกครั้ง รักแอบซ่อนเหรอนี่เขาพูดถึงเรื่องอะไรกัน โดยยูจินง้างมือขึ้นในทันทีเหมือนคำพูดนั้นสะกิดเข้าต่อมลึกที่พยายามกลบฝังให้ลึกสุดก้นบึ้งของเขาร่างบางมองมือหนาคล้ายจะฟาดลงมาตรงร่างตนฮันกีวูเชิดหน้าขึ้น เตรียมรับแรงฟาดที่จะมาถึงอย่างน้อยๆในตอนนี้เขาก็ไม่มีอะไรที่จะต้องกลัวแล้ว ตีฉันเลยถ้ามันจะทำให้นายรู้สึกดีขึ้น เอาจริงๆฮันกีวูไม่ได้อยากรู้หรือสงสัยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของโดยูจิน กับใครอีกคนคนที่เขาคิดเอาไว้ว่าน่าจะมีอะไรมากกว่านั้นเพราะทุกอย่างไม่ใช่เรื่องของเขาฮันกีวูโคตรรังเกียจวังวนความรักแอบซ่อนในรูปแบบน่าสมเพชแบบนี้ที่สุดเพราะสุดท้ายแล้วรักที่แอบซ่อนก็คงได้แค่แอบซ่อนและทุกข์ทรมานอยู่ฝ่ายเดียว โดยยูจินง้างมือค้างมองใบหน้าสู้ดีนั้นอย่างขุ่นเคืองแต่แทนที่เขาจะฟาดลงเขากลับทำอีกอย่างเด็กหนุ่มยกยิ้มร้ายขึ้นมาเสียดื้อๆเขายกร่างบางขึ้นพาดบ่าเสมือนอีกฝ่ายตัวเบาวิวเหมือนปุยนุ่น ฮันกีวูพยายามดิ้นรนออกจากอุ้งมือหนาแต่ดูเหมือนจะไร้ผลโดยยูจินในเวลานี้หน้ามืดตามัวไปเสียแล้ว นายจะทำอะไรปล่อยปล่อยฉัน ฉันจะทำให้นายรู้ว่าคนอย่างฉันกับนายไม่มีอะไรเหมือนกันเลยไม่มีเลย สักอย่างฮันกีวู โดยยูจินแบกร่างบางที่แสนดื้อดึงมาวางตรงฝักบัวอาบน้ำแรกวางไม่ใช่เคยเพียงวางร่างนั้นธรรมดาหากแต่เขากลับกระแทกร่างบางนั้นลงกับพื้นอย่างป่าเถื่อน โอ้ยฮันกีวูร้องโอดครวญก่อนจะตามมาด้วยแรงน้ำจากฝักบัวโลม ไปทั่วศีรษะเขาเพราะร่างกายในยามนี้อ่อนแอและเหมือนจะมีไข้อ่อนๆอยู่ก่อนแล้วเมื่อถูกน้ำเย็นชโลมเข้าไปตั้งแต่หัวจรดเท้าอาการจับสั่นเหมือนเริ่มตั้งตัวขึ้นมาทันทีและดูไปดูมาภาพนี้ก็ดูคุ้นตาขึ้นมายังไงบอกไม่ถูก เป็นไงล่ะช่วยลดความร้อนรุ่มให้นายได้ไหมฮันกีวู อื้ออื้อปล่อยปล่อยฉัน แค่แค่แค่ นายคุ้นกับเหตุการณ์นี้ไหมละฮันกีวูจำได้ไหมว่าบนพื้นห้องน้ำนายเคยเร่าร้อนขนาดไหน จู่ๆภาพที่ว่านั้นกลับวิ่งวิ่งเข้ามาในหัวตามเสียงยั่วยุนั้น ฮันกีวูรู้ดีว่าแม้ในวันนั้นสติสัมปชัญญะของตัวเองไม่สมประกอบครบถ้วนแต่ภาพ เร่าร้อนที่ว่าก็ยังพอเห็นเขารางๆเนื้อตัวเปียกชุ่มเกลือกโลกบนพื้นเย็นตัวของเขาเร่าร้อนถึงเพียงไหนถึงกระทั่งทำเรื่องน่าอายต่อหน้าเด็กกอหนุ่มลงไปอย่างไม่รู้สึกละอายต่อใจ เป็นไงล่ะนึกออกไหมโดยยูจินฉีดน้ำเข้าใส่ร่างปกเปียกอย่างไม่ยั้งแม้ อีกฝ่ายทั้งไอและสำลักออกมาทีๆเขาก็ยังไม่ยั้งมืออีก ทั้งพ่นคำดุดูแคลนต่างๆนานาให้ได้เจ็บปวดไม่รู้ว่าในยามนี้เด็กหนุ่มต้องการอะไรจากเขากันแน่หรือจะเอาแค่เล่นสนุก แรงน้ำจากฝักบัวฉีดเข้าใบหน้าเต้าของฮันกีวูแต่โดยยูจิน ก็ยังไม่พอใจเมื่อยังคงเห็นร่องรอยตามผิวใสนั้นเป็นจ้ำโผล่ออกมาให้เห็นมันทั้งแดงก่ำและบวมช้ำในบางจุดเขาขบกรามแน่นกระตุกอยู่สองสามที่เหมือนแรงโกรธนั้นพุ่งพรวดขึ้นมาอีกครั้งโดยยูจินฉีดน้ำเข้าลำตัวและลำคอที่มีร่องรอยเพราะเสื้อผ้าที่ฉีกขาดก่อนหน้าก็พอจะทำให้เห็นได้ชัดเจนยามเมื่อโดนน้ำเขาเอื้อมอีกมือที่ยังว่างจับบีบปลางคางงอนเชยขึ้นมา ร่างบางสะบัดใบหน้าไปมาไม่ยอมให้อีกฝ่ายสัมผัสแต่ว่าด้วยแรงของเด็กหนุ่มอย่างโดยูจินนั้นมีอยู่มากมือหน้าเชยใบหน้าแหงนขึ้นมองในตาแดงก่ำไม่รู้ว่าระคายไปด้วยหยาดน้ำที่โถมเข้าใส่ในตาหรือเป็นเพราะความเจ็บปวด ที่ได้รับจากการกระทำของโดยูจินกันแน่แต่ที่รู้ๆในยามที่ในตาสบผสานอย่างไม่ทันตั้งตัวในตาแดงงอกำวูบวาบนั้นมันคล้ายคลาคล่ำไปด้วยความรู้สึกบางอย่าง โดยยูจินพลันชะงักในตาของเขาก็แทบจะหยุดนิ่งมองคนตรงหน้ามองลึกเข้าไปถึงในดวงตาคู่นั้นของฮันกีวูไม่รู้ทำไมจู่ๆความรู้สึกนั้นกลับวิ่งลามไปทั่วทั้งตัวมันทั้งร้อนวูบวาบและร้อนรนในเวลาเดียวกันยอมรับว่าคนตระหงอหน้ามีใบหน้าที่หมดจดและเต็มไปด้วยความหวานฉ่ำชวนให้ลิ้มรสและทนุถนอมในเวลาเดียวกันไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆคอวามรู้สึกแบบนี้จึงวิ่งผ่านเข้ามาในหัวของโดยูจินผู้ที่กำลังบ้าคลั่ง เมื่อโดยูจินเรียกสติของตัวเองกลับคืนเข้าที่เขาสะบัดมือออกจากใบหน้านั้นและยกตัวเปียกชุ่มของอีกฝ่ายขึ้นพาดบ่าอีกครั้งแต่ดูเหมือนคราวนี้ร่างบางไม่มีแรงจะสะบัดดิ้นอีกแล้วโดยูจินจับร่างของฮันกีวูโยนลงบนเตียงนุ่มยวบลงตามร่างแล้วกระโดดขึ้นคร่อมร่างเปียกนั้นในทันที นี่ นายจะทำอะไรนะทันทีที่ร่างนั้นกระโดดตามมาฮันกีวูที่คล้ายจะหมดแรงถึงกับสะดุ้งขึ้นอีกครั้ง เล่นสนุกไม่พออีกเหรอโดยูจินปล่อยฉันเถอะฉันไม่ไหวแล้ว โดยูจินยังนิ่งเงียบเขาเพียงกระดามองอีกฝ่ายไม่รู้ว่าในเวลานี้ในสมองของเด็กหนุ่มกำลังคิดถึงสิ่งใดอยู่ มือทั้งคู่จับกดมือเรียวของฮันกีวูขึ้นไว้เหนือหัวในตาพลางไล่มองเรือนร่างและแผลนอกแน่นอนว่าสิ่งที่ทำให้เขาหงุดหงิดนั้นก็คือร่องรอยบนเรือนร่างอีกฝ่ายที่ยังเผยให้เห็นเช่นนั้นแล้วมีเพียงวิธีเดียวที่จะลดความหงุดหงิดในใจเขาลงได้นั่นคือ สร้างรอยใหม่ให้ทับรอยเดิมนั้นเสีย จบตอนที่ ยี่สิบหก เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับนักเขียนสามารถติดตามสนับสนุนผลงานและนิยายฉบับเต็มได้ ทุกช่องทางตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ